สวัสดีครับท่านผู้ชมครับพบกับเชฟตุ่น AFM เจริญนะครับเราได้นำเมนูอาหารอร่อยๆจากผลิตภัณฑ์ไส้กรอกไก่ AFM ไส้กรอกหมูพีพอกและก็ไส้กรอกพันเกลียวของ Star Up ครับวันนี้นะครับเราจะนำเมนูพิเศษเป็นผลิตภัณฑ์ใหม่เลยล่าสุดของ AFM นั่นก็คือน่องไก่อิสโตะ น่องไก่ไร้กระดูกนะผมจะทำเมนูพิเศษปกติแล้วเนี่ยนะครับเพียงแต่ทอดธรรมดาเนี่ยใส่น้ำมันทอดก็อร่อยแล้วแต่ว่าวันนี้จะลองทำเป็นเมนูน้ำแดงดูครับมีคนแนะนำว่าเอามาทำเมนูน้ำแดงแล้วอร่อยมากน่องไก่ไร้กระดูกอิสโตะ AFM นะครับราคาของน่องไก่อิสโตะเนี่ยนะครับก็ไม่ถึงร้อยบาทแต่ว่ามีเป็นน่องไก่ถึงเก้าชิ้นด้วยกันนี่เห็นไหมครับอยู่ด้านหลังนี่มีถึงเก้าชิ้นด้วยกันเลย น่าทานมากครับเรามาดูกันนะครับว่ามีเครื่องปรุงอะไรบ้างที่เราต้องใช้ในวันนี้วัตถุดิบนะครับก็จะมีนี่ครับนี่สามเกลอครับก็มีพริกไทยกระเทียม แล้วก็รากผักชีครับผมได้ทำให้เรียบร้อยไว้แล้วนะครับเพื่อความรวดเร็วท่านผู้ชมไปทำเองกระเทียม พริกไทยและก็รากผักชีครับ ต่อมานะครับก็จะมีนี่แหละครับเป็นซอส มะเขือเทศแล้วก็ซอสพริกครับนะแล้วก็อย่าลืมเกลือเพื่อรสชาติที่ปลาแรมปลาแรมแล้วก็น้ำตาลนิดหน่อยนะฮะไม่มากเกินไปที่ขาดไม่ได้อีกอย่างหนึ่งเพื่อเพิ่มความหวานก็คือหอมหัวใหญ่ นะครับแล้วก็นี่ครับพระเอกของเราน่องไก่อิสโตะ AFM ไร้กระดูกนะครับอันนี้นะครับรวมทั้งอันนี้ก็จะมีนี่ ซีอิ๊วขาวแล้วก็ ซอสหอยนางรมนะครับอันนี้นะครับเราจะมาดูวิธีการทำกันครับท่านผู้ชมขั้นแรกเลยนะครับเราก็จะเอานี่ใส่ก่อน สามเกลอครับ ขั้นแรกก็จะตำ นี่ก่อนแหละพริกไทย ตำพริกไทยพริกไทยก็ยียีให้มัน หน่อยมันจะได้ไม่กระเด็นมาก เอาละพริกไทยก็ละเอียดแล้วไม่ละเอียดมากเอาพอให้เห็นว่า มีเนื้อนิดๆนะมันจะได้เกาะแล้วอร่อย และตามด้วย เกลอที่สอง ก็คือ กระเทียมนะฮะ ใส่ลงไปประมาณนี้เพราะผมจะใช้แค่สามน่องเป็นตัวอย่างแค่นั้น ไอ้พวกนี้มันเป็นสูตรไม่ได้เพราะว่ามันแล้วแต่ท่านผู้ชม จะชอบที่จะใส่มากน้อยแค่ไหนสำหรับน่องไก่ ผมใส่แค่สามน่องผมไม่คิดว่าแค่นี้แหละผมลองทำแล้วเคยทำทานแล้วมันอร่อย นะครับเดี๋ยวจะทำเป็นน้ำแดงเนี่ย ครับเมื่อมันได้ระดับอย่างนี้แล้วเนี่ยเข้ากันพอดีแล้วเข้ากันพอได้แล้วนะครับทีนี้เราก็ เอารากรากผักชีใส่ กับรากผักชี ตึ๊บลงไปนะครับซึ่งผมใช้ก็ ประมาณนี้ เอาแต่รากซึ่งหั่นสับอย่างดี นี่นะครับให้มันเข้ากัน เข้ากันเป็นอย่างดีแล้วนะครับนี่เห็นไหมฮะอย่างนี้แหละอ่าทีนี้เราก็หมัก เอาไปเอาน่องไก่อิสโตะเอาลงหมักเลยครับท่านผู้ชม นี่ เราก็เอาอิสโตะใส่ไปสามน่องครับท่านผู้ชม นี่ครับอย่างนี้ นี่แล้วก็เคล้ากัน เคล้าให้เข้ากันสามน่องเป็นตัวอย่างนะครับจริงๆท่านจะใส่กี่น่องก็ได้เพราะเขามีถุงละเก้าน่องครับ ผมใส่คลุกเคล้าให้เข้ากันได้สามน่อง นี่อย่างนี้ครับ นี่ นี่อย่างนี้อย่างนี้ ตามด้วยเกลือสักหน่อย เกลือ สักช้อนชาหนึ่งก็ได้ จึ๊บจึ๊บจึ๊บนี่ประมาณนี้มากนักเดี๋ยวเค็ม แล้วตามด้วยน้ำตาล สักนิดหนึ่ง สัก สองช้อนชาไอ้สองช้อนโต๊ะ นี่อย่างนี้ประมาณนี้นะครับ นี่ มันจะได้พอดีพอดี นะครับคลุกเคล้าให้เข้ากันเลยครับหลังจากจุดไฟแล้วนะครับเราก็จะเอาน้ำมันพืชลงไปเลย ไม่เยอะนักนะฮะประมาณนี้สำหรับสามน่องนะฮะ นี่ไม่ต้องหมักครับ ทำต่อได้เลยทันที พ่อบ้านอย่างผมนี่ก็ง่ายๆหน่อยนะครับอาจจะไม่ค่อยเรียบร้อยเท่าไหร่ <laughs> แต่ว่านี่แหละครับ ก็ ทำไงได้ มัน ไม่มีแม่บ้านนะครับเราก็ต้องทำเองใช่ไหมฮะเห็นไหมฮะ หรือเราก็เอาลงไปทอดก่อนถ้าเป็นไก่นี่เราก็ จะง่ายหน่อยในการที่จะคลุกเคล้าแต่ว่านี่เขาทำสำเร็จมาแล้ว ของอิสโตะเนี่ยนะครับไม่คลุกยังอร่อยเลยแต่ผมไม่เอาหรอกผมจะทำให้มัน น่ากินขึ้นให้มันมีกระเทียมเกาะหน่อยๆนะครับ นี่ครับเราก็ต้องระวังไม่ให้ ไฟแรงเกินไป เพราะเดี๋ยวกระเทียมก็จะไหม้ซะก่อนนี่ครับไฟกำลังดี จากนั้นนะครับเราก็เอานี้ใส่ น้ำครับท่านผู้ชมครับเราใส่น้ำสักหน่อย นี่หอมเชียว ให้พอใกล้ๆจะท่วมตัวไก่ประมาณนี้ นี่ประมาณนี้นะครับ ใส่น้ำเปล่าลงไปเป็นน้ำที่สะอาดไร้กลิ่นคลุกเคล้านิดหนึ่งให้เข้ากันโอ้ หอมเหลือเกิน พ่อหนุ่ม นี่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 เดี๋ยวมันก็จะเดือดตอนระหว่างนี้นะครับเราก็ใส่ น้ำแดงลงไปเลยนะฮะ น้ำแดงลงไป น้ำแดงของเราก็คือ ซอส มะเขือเทศ ซอสมะเขือเทศ นี่ระหว่างรอมันเดือดไม่เป็นไรครับใส่กันไปได้เลย แล้วก็ตามด้วยซอสพริก ซอสพริก ใส่ลงไป ซอสมะเขือเทศสักให้มากกว่าซอสพริกสักสองช้อนนะครับเมื่อกี้ผมใช้ซอสมะเขือเทศ สี่ช้อนซอสพริกก็เลยใช้สองช้อนเท่านั้นนี่ครับเดี๋ยวจะเริ่มมันน้ำเป็นสีแดงแล้วมันจะน่ารับประทานมากเลย นะฮะแล้วเราก็ นี่ครับรอให้มัน เหมือนกับตุ๋นต่อไปอะครับตุ๋นต่อไปให้เดือดให้เดือดประมาณสี่สิบนาทีครึ่งชั่วโมงกว่าๆขณะเดียวกันเราก็ใส่อันนี้ด้วยครับ ใส่ เนี่ยครับคือซีอิ๊วขาว นิดหนึ่งตามใจชอบ ตึ๊ดๆๆมากนักเดี๋ยวเค็ม แต่ต้องใส่เพื่อให้มันได้อารมณ์ เพื่อให้มันได้อารมณ์ แล้วเราก็ใส่ซอสหอยนางรมลงไปหน่อย นะฮะไม่ต้องเยอะมากเอาประมาณนี้ประมาณช้อนโต๊ะหนึ่งเห็นไหมฮะเริ่มเป็นสีแดงแล้วครับท่านผู้ชม แล้วถ้าจะให้อร่อยจริงๆเนี่ยเขาก็จะใส่เหล้าจีน ในภัตตาคารจีนใหญ่ๆนะครับถ้าบอกเป็นน้ำแดงเนี่ยจะใส่เหล้าจีนลงไปด้วยแต่ผมไม่นะครับเอาแค่นี้เองนะครับอย่าลืมที่สุดก็คือ นี่ครับ หอมหอมหัวใหญ่ นี่ครับเอาลงไปใส่ จะใส่ไปตอนผัดเลยก็ได้ตอนแรกนะครับหรือว่าจะใส่ตอนหลังก็เหมือนกันนะครับ นี่นะฮะนี่เพื่อมันจะได้เพิ่มความหวานของน้ำ นะครับนี่ เราก็ รอครับ ระหว่างนี้เราก็รอไปเรื่อยๆตุ๋นไปจนกว่ามันจะงวดลงแล้วสีก็จะเป็นสีแดงขึ้นเลยนะครับ หลังจากเวลาผ่านไปประมาณสี่สิบนาทีครับมันก็จะเริ่มที่จะข้นขึ้นครับอ่า โดยไม่ได้ใส่แป้งเลยแต่กลิ่นหอมฟุ้งเลยของน้ำแดงก็คือซอสมะเขือเทศแล้วก็ซอสพริกรวมทั้งพวกบรรดาเครื่องปรุงทั้งหลายนะฮะและที่สำคัญคือในน่องไก่ อิสโตะของ AFM เนี่ยก็ปรุงหอมมาแล้วพอมาเจอกันในแบบนี้นะฮะกลายเป็นน้ำแดงนี่มันยิ่งดีกันใหญ่ ผมก็เลยสมควรแก่เวลาแล้วมันเกินครึ่งชั่วโมงกว่าแล้ว นะฮะมันจะเหนียวถ้าข้นไปกว่านี้เนี่ยเดี๋ยวมันจะข้นเกินไป นี่นะครับเราก็ค่อยๆตักใส่ จานซะ อย่างนี้นะครับแม่ อย่างนี้น่าทานมากท่านผู้ชมครับโอ้โหหอมฟุ้งเลยอยากให้โทรทัศน์มันมีกลิ่นเหลือเกินท่านจะได้กลิ่นหอมของ น่องไก่ AFM อิสโต เป็นน่องไก่น้ำแดงนะฮะซึ่งเข้มข้นมากนะครับท่านผู้ชมลองดูใน ในในกระทะโอ้โหยิ่งนานไปยิ่งเข้ม ผมคิดว่าขนาดนี้กำลังพอดีแล้ว นะครับไม่ควรนานไปกว่านี้ทีนี้นะครับเราก็มาใส่ โอ้โหเรียงกันสวยงามมากเสิร์ฟพร้อมเสิร์ฟครับก้นกระทะนี่จะข้นคลักเลยนะเป็นยังไงบ้างครับ หอมน่ารับประทานจริงๆนี่คือน่องไก่อิสโตะของ AFM นะครับ ลองทำดูเป็นน่องไก่น้ำแดงถ้าหากว่า ทานเองก็ใส่เหล้าไปสักหน่อยจิ้วจิ้ว <laughs> เป็นเหล้าจีน
กินแล้วติดอกติดใจ
นะก็จะเป็นสมุนไพรบำรุงร่างกาย แต่ถ้าหากว่าเเอ่อเราจะให้เด็กๆทานก็ทำแบบที่ผมทำนี่มีแค่นี้เองครับง่ายๆลงทุนน้อยๆแต่อร่อยมากมันอร่อยที่ความเป็นน่องไก่อิสโตะ
แวมไพร์จี๊ดจ๊าดถึงใจ รมควันอื้อหือถูกใจ
นี่นะครับของ AFM เนี่ยมันหอมและอร่อยซองอย่างนี้สัญลักษณ์อย่างนี้หาซื้อค่อนข้างจะยากหน่อยนอกจากในแมคโครและก็ในตลาดสดทั่วไปซึ่งกำลังจะวางทั่วประเทศเร็วๆนี้ครับจากทั่วประเทศแน่นอนและนอกจากที่ยังจะทำนั่นได้แล้วก็ยังมี นี่ครับเป็นที่ผมชอบรับประทานนั่นคือ ทอดพอเกรียม พอเกรียมครับข้างในไม่มีกระดูก แล้วก็รับประทานกับข้าวเหนียว ข้าวเหนียวหมูปิ้งนี่แหละอร่อยกว่าหมูปิ้งเยอะ อร่อยกว่าไก่ปิ้งเยอะก็คือข้าวเหนียวน่องไก่อิสโตไร้กระดูกของ AFM ครับท่านผู้ชมจะหาซื้อน่องไก่อิสโตของ AFM เป็นน่องไก่ไร้กระดูกได้ที่แมคโครและที่ตลาดสดทั่วไปกำลังจะวางตลาดทั่วประเทศเร็วๆนี้ผม เชฟตุ่น AFM เจริญขอยืนยันว่าอร่อยอร่อยมากๆอร่อยจริงซื้อแล้วต้องซื้ออีกติดบ้านเอาไว้นะครับและสำหรับรายการเปิดครัว AFM เติมเต็มความอร่อยนี้จะมาพบกับทุกๆท่านสัปดาห์ละหนึ่งเมนูถ้าท่านเป็นคอไส้กรอกต้องชมเปิดครัว AFM เติมเต็มความอร่อยโดยผมเชฟตุ่น AFM เจริญ
อร่อยไหมปลอดภัย
สำหรับวันนี้สวัสดีครับ
กินแล้วติดอกติดใจ แวมไพร์จี๊ดจ๊าดถึงใจ รมควันอื้อหือถูกใจ หอมไส้กรอกไส้กรอกไก่ตา AFM